ต้นไม้กินแมลงหรือพืชกินแมลงเป็นพืชที่มีความพิเศษอย่างมากในธรรมชาติ เพราะพวกมันสามารถจับและย่อยแมลงหรือสัตว์เล็กๆ เพื่อเป็นแหล่งสารอาหารเสริม โดยเฉพาะไนโตรเจน ซึ่งขาดแคลนในดินที่พวกมันอาศัยอยู่เช่น พื้นที่ชุ่มน้ำหรือดินที่มีธาตุอาหารต่ำ ต้นไม้กินแมลงมีหลากหลายชนิด เช่น หม้อข้าวหม้อแกงลิง ที่ใช้ใบดัดแปลงเป็นรูปทรงเหมือนเหยือกมีน้ำย่อยอยู่ภายในเพื่อดักจับแมลงที่มาตกลงไปในหม้อหรือหยาดน้ำค้างที่มีขนเล็กๆ บนใบปล่อยสารเหนียว เพื่อจับแมลงที่เข้ามาติด พืชเหล่านี้มีวิธีดักจับเหยื่อหลากหลายรูปแบบ เช่น กับดักแบบปิดเร็วของกาบหอยแครงที่จะหุบใบอย่างรวดเร็วเมื่อแมลงสัมผัสขนรับความรู้สึกหรือกับดักแบบหลุมของพืชสกุลซาราซีนีที่ล่อแมงด้วยกลิ่นหวานและสีสันสดใส แม้ต้นไม้กินแมลงจะพึ่งพาการล่าเหยื่อแต่พวกมันยังสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างพลังงานเหมือนพืชทั่วไป การปรับตัวอันชาญฉลาดนี้ช่วยให้พวกมันอยู่รอด ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และสร้างความหลากหลาย ในระบบนิเวศต้นไม้กินแมลงไม่เพียงน่าทึ่งในด้านการปรับตัวเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เราควรอนุรักษ์ไว้ต่อไป